สวัสดีค่ะเพื่อนๆสาธุสาธุก่อนนอน วันนี้วันศุกร์ขอให้มีความสุขนะคะพรุ่งนี้วันรวยใช่ไหม <laughs> แต่วิก็ไม่ แต่ Vivi ก็ ไม่ได้ไปซื้อหรอกค่ะแต่ก็ ขอให้มีลอตเตอรี่ชีวิตที่ดีก็พอแล้วสาธุสาธุวันนี้เห็นไหม ใครเชื่อ ไปดูข่าวนะ ข่าวแล้วก็ก่อนนอนก็ต้อง จุดธูปขอพร พระพิฆเนศ ขอให้ลูกหลานกิจการรุ่งเรืองนะคะพระแก้วมรกต นะคะ นี่ก็คือ Vivi จะบูชาคุณพ่อคุณแม่ถวายเงินทองถวายทอง ทองทองถวายเงินถวายทองจะได้เงินได้ทองนะคะเพื่อนๆนะคะถวาย คุณปู่คุณย่าพญานาคตาทิพย์ขอให้ลูกจง เจริญรุ่งเรืองถวายเงิน อันนี้เห็นไหมตรงหน้าตัก พอเราถวายเงินเราก็จะได้เงินได้ความสุขพระพิฆเนศท่านชอบหนูวิก็ถวายหนู ดูสิหนูหนูรักครอบครัวนะคะหนูครอบครัวหนูหนู หนูน่ารักไหม พระพิฆเนศท่าน ชอบนะคะใครเชื่อเรื่องพรหมลิขิต ขอให้ เห็นไหมลูกพ่อเราก็ขอให้ชีวิตรุ่งเรือง สวยงามขอให้ชีวิตรุ่งเรืองสวยงามเป็นหงส์ นะรูปหงส์อยู่ข้างบน นะคะ คุณแม่แล้วก็แม่กับพ่อเดี๋ยววิไปเอารูปหารูปพ่อมา คู่กับแม่ก่อน พระ รัตนตรัยเราก็กราบไหว้พระในบ้านก็คือคุณพ่อคุณแม่นี่เลย อุ๊ยมีคนบอกว่า เจ้าแม่กวนอิมอยากได้ไข่มุกท่านชอบไข่มุกค่ะถวายไข่มุก Vivi ก็ได้ไข่มุก ไข่มุกของจริง Vivi ไปซื้อมาหมื่นห้า นะคะใครเชื่อพรหมลิขิตนะคะดูข่าวเนาะเก่ง เขาก็มีบารมีคนดังดูข่าว พ่อใหญ่บาท ลูกสาวเขาน่ารักมากลูกสาวรวยมาก ท็อปของ YouTube ชื่ออะไรนะขอเอ่ยชื่อนะลูก น้องเบสนะเขาจะเป็นท็อปใน ใน YouTube นะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าเขา ต้องฝ่าฟันต้องหน้าตาสวยนะคนสวยถ้ามีเงินก็สวยหมดแล้วค่ะ เขาเขาบอกว่าเขาเชื่อเรื่องพรหมลิขิตนะคะ แล้วก็เขาไปอยู่ในกรุงเทพเขาก็ดัง ได้เป็นดา ดาราได้แสดงหนังแต่เขาบอกว่า ชอบคำพูดเขาบอกว่า หนูเชื่อเรื่องพรหมลิขิตใครเชื่อเรื่องพรหมลิขิตนะคะ นะนะเห็นไหมเขากำลังพูดอยู่นะวีฟังข่าวเขา แล้วก็เขาบอกว่าเขาเขาจะมาเจอของ แค่ห้านาทีเจอกับ คนนี้รวยมากชื่อ พาทริกนะหนุ่มๆสาวๆเนาะ Vivi ก็ภูมิใจนี่ นี่พระพุทธรูปองค์นี้ Vivi จะเอาลงเรือไปด้วยเพราะว่า พระพุทธรูปมาจากอินเดียนะนี่รวยๆ เชื่อเรื่องพรหมลิขิตนะคะ เขาสัมภาษณ์ดีมากเขาบอกว่าอาชีพยูทูบเบอร์ของเขานะเขาดังมากเนาะยูทูบเบอร์เป็น ได้กี่ล้านเราจะได้ นะคะ จะได้เป็น เขารับรางวัลอะไรได้ยอดเยอะมากขนาดทำงานก็ได้เยอะแล้ว top top ของเขาก็ได้ ก็เพราะว่าอาชีพยูทูบเบอร์เป็นอาชีพหนูพูดดีมากอาชีพที่สุจริตใช่ใช่ใช่ เพราะว่าเขาเชื่อเรื่องขอพรขอให้ลูก หากเธอรักฉันฉันเชื่อเรื่อง พรหมลิขิต ชีวิต จะได้ดีสาธุสาธุพระ Vivi เห็นไหม หิ้งผ้าเต็มบ้านหิ้งผ้าในห้องนอนก็สามสี่ชั้น อันนี้ห้อง ห้องโถงก็มี นะคะคุณพระคุ้มครองนะคะ ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่เรื่องพรหมลิขิต ลิขิตชีวิตเราให้เดินไป แต่เราจะดีหรือไม่ดีมันขึ้นอยู่กับตัวเราด้วยนะคะสาธุสาธุทุ องค์ บูชาองค์ปู่พญานาคขอให้ลูกเจริญรุ่งเรือง แต่องค์ ปู่พญานาค องค์ปู่พ่อกับแม่ท่าน ท่านไม่ได้ให้โชคลาภแต่ให้โชคลาภกับชีวิตให้กิจการรุ่งเรืองก็ขอท่านนะคะ นะคะขอให้ลูกชายได้ กิจการรุ่งเรืองนะคะชีวิต สิบเดือนวิก็จะย้ายก็บูชาพระพิฆเนศขอให้ลูกได้ ขายบ้านเสร็จแล้ววิก็จะกลับเมืองไทยขอ ดูพระแก้วมรกตก็มี พระ พระ ที่หิ้งพระของ Vivi นี่จะมี อ่า ทุกทุกรุ่นนะคะ พระที่ได้มามีแต่บารมีมีแต่คนให้พี่เคยให้ สมัยก่อนพี่เคยก็เป็นนายตำรวจท่านก็จะ ให้ Vivi มาเวลาไปเมืองไทยเขาก็ให้ พระของ สามีให้นะขนาดฝรั่งเขาก็ยังยกมือไหว้ เขาก็กราบไหว้เขา ชอบ ถวายเงินถวายทองถวายนาฬิกา ไม่บอกว่าอันอันนี้เป็นทองของสวิส อันนี้ย่ามรดกย่า แต่มันเป็นทองนาฬิกาทองคำสวิส สวยไหมคะ สวยเนาะสวยเล็กๆนะอันนี้เป็นทองคำสวิส ทองคำสวิส สาธุสาธุขอให้ลูกจนเจริญรุ่งเรืองรุ่งเรือง นะคะ สาธุขอใครที่ดูคลิปนี้ก็ยกมือสาธุท่านก็จะได้ รุ่งเรืองรุ่งเรืองนะคะ สาธุค่ะ